สวัสดีครับ ยู ยู Trader จาก UU School Trading ครับ วันนี้เรามาทดลองสร้างตัว Donchain Channel นะครับ พอดีว่ามีหลังไมค์มาสอบถามว่าสร้างตัว Donchain Channel ทำอย่างไรนะครับ คลิปนี้มีคำตอบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าทำอย่างไรนะครับ ก่อนอื่น ขออนุญาตไปอธิบายสูตรก่อนนะครับ ว่าสูตร Donchian เป็นอย่างไรนะครับ จากสูตรของ Investopedia นะครับ บอกว่า ให้เราสร้างเส้นนะครับ ก็คือเส้น สอง เส้นก่อนนะครับ ก็คือเส้น upper line นะครับ หรือว่า upper channel นะครับ กับเส้นที่ สอง ก็คือตัว lower channel นะครับ หรือว่า lower line ก็ได้นะครับ โดยใช้สูตรง่ายๆก็คืออถ้าเป็น upper channel ก็คือ higher high นะครับ period n นะครับ ส่วนตัวที่สองเนี่ยก็คือ lower channel เนี่ยก็คือ lower low นะครับ period n เหมือนกันนะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บ เราถึงจะมาสร้างบรรทัดกลางนะครับมันตรงกลางนะครับเป็น middle channel นะครับ ก็คือเอา upper channel นะครับ ตามสูตรของ Investopedia บอกว่าลบนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำการตรวจสอบสูตรก่อนว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ บางครั้งเกิดจากความผิดพลาดของการพิมพ์ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูสูตรกันก่อนนะครับ ของเจ้าอื่นเขาว่ายังไงบ้างนะครับ อของเว็บไซต์นี้นะครับ Incredible Chart นะครับ บอกว่า Donchian Channel ถ้าเป็นค่ากลางเนี่ยก็คือเอา upper band นะครับ หรือว่าเส้นบนเนี่ยบวกกับ lower band หรือว่าเส้นล่างเนี่ยหารสองนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวผมจะทดลองทำให้ดูก่อนนะครับ โดยโดยใช้ตัวลบเนี่ยก่อนนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วเราค่อยมาเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกว่าเป็นอย่างไรนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ผมก็ยังใช้ตัว EAbuilder ในการสร้างนะครับอ่าเพราะว่าสะดวกสบายนะครับ แก้ไขง่ายด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าใครถนัดภาษา เอ็ม คิว แอล ก็สามารถทำได้นะครับ ผมปิดตรงนี้ก่อนนะครับ ผมก็มาที่ New นะครับ แล้วก็มาที่ MetaTrader สี่ นะครับ ตรงนี้เลือก Indicator นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ตั้งชื่อนะครับ ผมก็จะ test ดี ซี ไป เอาง่ายๆ Donchian Channel นะครับอ่ะเอาให้ครบไปเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวย้อนกลับมาดูเขียนว่าอะไรนะครับ Channel ง่ายๆนะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บตรงนี้ก็เหมือนเดิม ไลน์ ไอ ดี เพื่อมีคนติดต่อมานะครับ ให้ไปก็กด create นะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราจะสร้างเส้นบนก่อนนะครับ มาตรงนี้เลยนะครับอ่ะก่อนอื่นก่อนอื่น โอ้ขอไปแล้วก่อนอื่นนะครับ เรา เรามาเลือกตรง input ก่อนนะครับ เพื่อที่จะสร้างตัว period นะครับ ตรงนี้ period ก็ ถ้าเป็น data type ถ้าเป็นชนิดของข้อมูลก็จะเป็นจำนวนเต็ม แล้วก็มาที่ int นะ integer นะฮะ ตรงนี้เราก็ตั้งไปเลยฮะ period อ่า period อ่าขีด dc แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น อ่า bar หรือเราจะใช้คำว่า bar bar count ก็ได้นะครับ bar count แล้วก็ตรงนี้ก็ สิบสี่ วันเราลอง สิบสี่ วันนะครับ เราก็กดโอเคเข้าไป จากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็มาที่กลับมาที่ indicator เหมือนเดิมนะครับ เลื่อนตัวเองขึ้นมาตรงนี้ก่อนนะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บมาที่ตรงนี้เลยนะนี่ display style นะครับ คลิกปุ๊บเข้าไปนะครับ จากนั้นเลือกตรงนี้เป็น line นะครับ แล้วก็เลือก solid นะครับ ตรงนี้เป็นหนึ่งนะครับ เราจะทำเส้น upper channel ก่อนนะครับ เช่นเส้นบนก่อนนะครับ ตรงนี้เราก็เลือกเป็น ขอเลือกเป็นสีแดงก็แล้วกันนะครับ สีแดง และตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็นคำว่า upper นะครับ upper channel อ่า upper line เอาง่ายๆก่อนนะครับ ไปประยุกต์เปลี่ยนเอาเองนะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บดูนะครับ ให้เรามาเลือกที่ S ทับ R ตรงนี้นะครับนี่ จากนั้นให้เรามาติ๊กตรงนี้นะครับปุ๊บเข้าไป แล้วก็เลือกบาร์เขาที่เราติ๊กไว้เมื่อกี้แหละ คลิกเข้าไปเลยนะ จากนั้นเสร็จปุ๊บเลื่อนลงมานิดนึงนะครับ draw draw <coughs> แปลว่าวาดนะ draw in อ่ะ draw line on chart ก็ติ๊กเอาออกนะ จากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็ เลื่อนขึ้นไปอีกทีนึงอ่ะขออนุญาตเปลี่ยนตรงนี้เป็น resistance เพราะว่าเราจะทำเส้นบนนะครับ คลิกเลยนะครับ เราก็กดโอเคเข้าไปนะครับ เส้นบนเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็มาที่ new indicator buffer นะครับปุ๊บเข้ามาแบบนี้นะครับ จากนั้นก็กด magic นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ นี่เส้นล่างอ่าเส้นล่างของเรา ขอเปลี่ยนเป็นสีเขียวก็แล้วกัน ปึ๊บเลื่อนอย่างนี้เลยนะครับ กดโอเคนะครับ ตรงนี้เราก็ lower line นะครับ ง่ายๆนะครับ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็น support ถูกต้องแล้วนะครับ ตรงนี้ก็บาร์เขาค่าเดิมนะครับ อ่าตรงนี้เอาออกถูกต้องแล้วนะครับ กดโอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เส้นล่างและเส้นบนนะครับ เราก็มาที่ source นะครับ copy นะครับ คลิกขวา copy คัดคัดลอกอีกทีนึงนะครับ อ่าผมก็วันนี้ก็ยังใช้ตัว b o k l a n d เอฟ เอ็กซ์ อยู่นะครับ มีโบนัส เงินฝาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไงก็กดใต้คลิปกดสมัครกันได้เลยนะ ฝากร้อยหนึ่งได้อีกร้อยหนึ่งนะ แต่ว่าสูงสุดได้พันเหรียญนะครับ ฝากหนึ่งพันเหรียญแล้วก็ได้เพิ่มอีกพันเหรียญนะครับ เบรกโฆษณาแป๊บหนึ่งนะตรงนี้นะ Land เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ตอนนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นฝาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ สามารถคลิกลิงก์แล้วก็ฝากยืนยันตัวตนก็ฝากเทรดกันได้เลยนะ อ่ะผมก็มาที่ Meta Editor นะครับ เหมือนเดิมผมก็มาที่ไฟล์นะครับ มาที่ New มาที่ Custom Indicator นะครับ ตรงนี้ก็กด Next เข้าไป ตรงนี้ก็ Test Donchain อ่าเอาง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรยาก Channel Test Donchain Channel อ่ากด next เข้าไปนะ next finish นะครับ แล้วก็ Ctrl A delete Ctrl V compile นะครับ เราก็มาเปิดคู่เงินของเรานะครับ เราก็มาที่ Navigator นะครับ แล้วก็เลือก Test Donchain Channel นี่แล้วคลิกเข้ามานะครับดู Input สิบสี่ bar count ถูกต้องนะครับ กดโอเคเข้าไปมาแล้วนะครับ นี่ไง Donchian Channel มาแล้วนะครับ ด้านบนมาแล้วนะครับ ด้านล่างมาแล้ว เหลือเส้นกลางนะครับทีนี้ เราจะเขียนตามสูตรของ ของตัวนี้ก่อนนะครับ ตัว Investopedia นะครับ ว่าเขาเขียนได้ว่าอย่างไร เดี๋ยวเราเขียนตามได้เลยนะ เราก็มาที่ New Indicator Buffer นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็มาที่ Magic ได้เลยนะ ปากก็ให้นะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็มาเปลี่ยนสีก่อน เอาตรงนี้เอาเป็นสีสี สีน้ำเงินก็แล้วกัน สีน้ำเงินแล้วผมอยากจะให้มันเป็น เป็นแบบขีดขีดจุดๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอ่ะเป็นจุดแล้วกันนะ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น middle line โอเค อ่ะไปดูสูตรกันก่อนนะครับ เขาบอกว่า ยู ซี ลบ แอล ซี หารสองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราทำตามเลยนะครับ ตอนนี้เราได้ เส้นบนแล้วนะครับ ก็คือ ยู ซี ก็คือ upper line ก็คือ resistance นะอ่า ทีนี้ก็เพิ่มเพิ่มอีกนะครับ เพิ่มอีกเส้นหนึ่งก็คือลบอ่าลบเลยลบเลยนะครับ S ทับ R ตรงนี้ก็ติ๊กตรงนี้นะครับ bar count นะครับ แล้วก็เอาตรงนี้ออกนะ ปึ๊บนี่ เอาเส้นบนหารสองลบ เส้นล่างหารสองนะครับอ่าเราก็บวกเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ หารนี่ สองนะครับ อ่าแล้วก็บวกเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ หารสองนะครับอ่า ดูนะครับว่ามันจะออกไหมนะครับ เราก็มาที่ซอสนะครับ Copy คลิกขวาคัดลอกนะครับ แล้วก็ไปที่ Meta Editor นะครับ Ctrl A Delete Ctrl V Compile นะครับ ไปดู จะเห็นว่าไม่ออกนะครับ อ่า ทีนี้เราจะลองเปลี่ยนสูตรใหม่นะครับ มาเป็นตามตามนี้นะนี่ เป็นอของเว็บไซต์ Incredible Chart นะครับ ไม่รู้เว็บไซต์ของใครนะ มันมันเปลี่ยนจากบวกเป็นจากลบเป็นบวกนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ไม่ไม่ยากอะไร ตรงนี้เราก็มาติ๊กตรงนี้นะครับ เปลี่ยนจากลบเป็นบวกเลยนะครับ โอเค จากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็มาที่ซอสเหมือนเดิมนะครับ กด copy นะครับ คลิกขวาคัดลอกนะครับ แล้วก็มาที่ Meta Editor เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวขยับหน้าหน้าคนมาตรงนี้ก่อน Ctrl A Delete Ctrl V Compile ไม่ Error นะครับนี่ จากนั้นเราก็ไปที่ชาร์ตเหมือนเดิมเอามาแล้วนะครับนี่ไง Donchain Channel นะครับมาเรียบร้อยอ่ะทีนี้เราลองปรับแต่งอะไรสักนิดหน่อย สมมุติว่า เราอยากได้ period สัก ยี่สิบล่ะคลิกเข้าไปยี่สิบนะครับแบบนี้นะครับ ปุ๊บอ่าก็จะได้เส้นแบบนี้มาแล้วนะครับนี่ ง่ายๆนะครับ คลิกขวานะครับกลับไปอ่า ตรงนี้ก็เป็นสิบสี่นะครับอ่าเหมือนเดิมนะอ่า Donchain Channel อ่ามาแล้วนะครับวิธีการเทรดก็ ก็ง่ายนะ Donchain นะง่ายนะก็คือ ใครที่เอาไปเทรด scalping นะครับอ่ะเดี๋ยวไล่ไปทีละเรื่องดีกว่า ใครจะเอาไปเทรด binary option ก็รอให้กราฟมันวิ่งมาชนเส้นสีแดงก็กดลงนะครับง่ายๆเลยใครที่อยากเทรดแบบ sniper นะครับหรือ scalping ก็ได้กด ชนแดงก็กดลงนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันไล่เอียงๆมาแบบนี้อย่าเทรดนะอย่าสวนขึ้นไปนะ นะครับเดี๋ยวไล่ให้ดูก่อนมันต้องเส้นตรงๆนะนี่ ทะลุอ่ะตรงๆนี้นะครับ ตรงๆนะ ถ้ามันเอียงๆนี่อย่าไปเทรดนะครับ เสียหายแน่นอนนะครับ อ่ะทีนี้ผมเดี๋ยวเราอาจจะคิดว่าเราทำถูกหรือเปล่านะครับอ่ะผมก็ไป ดาวน์โหลดนะครับไปดาวน์โหลดตัว Donchain Channel ของเจ้าอื่นมานะครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวนะผม ผมเปิดอีกคู่นึงนะครับ เราก็ตรวจสอบของเราว่าเราทำถูกไหมนะครับทำถูกเราก็ โอเคนะครับ เราต้องหาจุดมาอ้างอิงก่อนนะครับเดี๋ยว ทำถูกหรือทำผิดวานะครับเราก็ผมดาวน์โหลดมาเรียบร้อยนะฮะ มาอยู่ตรงนี้นะครับ Donchain อ่าน เราก็ลากมาใส่นะครับของเขาเป็น bar count to เขาอ่านไม่รู้เนี่ยเราลองสิบสี่เหมือนกันนะครับ ของเขา ปึ๊บนี่ของเขานะครับ ของเขาคือหน้าหลังนะของเราคืออันนี้อ่านี่ เห็นไหมฮะ เหมือนกันเป๊ะเลยนะอ่าสมมติเราเปลี่ยน ตรงนี้เป็นยี่สิบ ของเรานะครับบาร์เขาของเรา ยี่สิบ อ่าส่วนของเขาเป็น bar to เขานะครับ ยี่สิบอ่ะเราเปลี่ยนเป็นยี่สิบ ปุ๊บอ่า ค่าเดียวกันนะครับนี่โอ้ทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะนะครับสีก็ยังเหมือนกันอีกต่างหากนะครับ โอ้ก๊อปปี้ได้แนบเนียนมากนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ด้วยนะครับก็ ก็มี ถ้าเกิดว่า ท่านใดนะครับที่สงสัยว่า Indicator อะไรเขียนยังไงนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ถ้าผมสามารถหาคำตอบได้ก็จะมาทำคลิปอธิบายให้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ